วิทยาลัยเทคโนโลยีละโว สถานศึกษารางวัลพระราชทานโล่ทองคำ ไอ้แสบซิ่งกระบะหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจ คดีงัดบ้าน จนเป็นเหตุขับรถไปชนคนเดินเท้าเสียชีวิตที่อยุธยา หลังจากเห็นข่าวสำนึกผิด ได้ติดต่อขอมอบตัวและขอโทษผู้เสียชีวิต โดยช่วงเช้าวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี ได้นำตัวนายทิพยเนตรหรือแสบทองทรัพย์ หรือแสบทองทรัพย์ใหญ่อายุ ยี่สิบเก้า ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีลักทรัพย์ในพื้นที่ลพบุรี โดยได้ขับรถกระบะที่ลักมาได้หลบหนี ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ติดตามสืบหาจับกุมคนร้าย แต่ได้ขับรถกระบะหลบหนีด้วยความเร็ว จนรถเสียหลักไปพุ่งชน นางสาวอิสราพรสำอาง อายุ ยี่สิบสี่ ปี ขณะกำลังเดินข้ามถนนสายเอเชียใกล้ต่างระดับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเสียชีวิต หลังเกิดเหตุนายทิพยเนตรหรือแสบได้ทิ้งรถหลบหนีไป โดยเหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นของวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา หลังจากทราบข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตจึงได้ติดต่อขอมอบตัวสำหรับการก่อเหตุลักทรัพย์นั้นได้ร่วมกับพวกอีก สาม คนที่ถูกจับกุมไปแล้ว โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในจุดที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นได้เปิดเผยว่าตนเองไม่ได้มีความตั้งใจที่จะขับรถชน นางสาวอิสราเสียชีวิตโดยช่วงเกิดเหตุตนเองคิดว่าชนเสาไฟฟ้าเท่านั้นที่หลบหนี เพราะกลัวจะถูกตำรวจจับ เห็นข่าวว่ามีคนกำลังเดินข้ามถนน แล้วรถยนต์กระบะที่ตนเองขับไปพุ่งชนน้องเสียชีวิตด้วย จึงได้สำนึกผิดที่ทำให้คนตาย จึงได้เข้ามอบตัว
ผมก็กราบขอโทษครอบครัวน้องด้วยนะครับ เพราะผม